วัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในช่อง TA DJY นะครับผมสำหรับวันนี้เราก็อยู่ในเกมโปเกมอนกันอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่เราแบบว่าห่างหายกันประมาณ แปด เดือนเป็นเวลายาวนานมากนะครับผมก็ไม่ค่อยมีเวลาอัดนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาต่อต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับผมก็เป็น อี พี ที่เจ็ดนะครับผมก็ อี พี ที่หกเราก็ว่า แปด เดือนที่แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาอัดนะครับผมก็ขออภัยกันด้วยนะครับท่านผู้ชมโอเคนะถ้าใครแบบว่าอยากเล่นเกมนี้ก็ผมจะหาวิธีโหลดให้ผู้ชมได้ดูนะครับผมถ้าผมแบบว่าหาวิธีโหลดได้ก็ผมจะมาอัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูทีหลังนะเพราะว่าผมทำไปแจกหลายคลิปหลายอันแล้วก็มันลงไม่ได้เพราะว่า เกมนี้จะ เป็นยังไงมันเป็นเกมแบบ จีนนะแบบไวรัสเข้าอะไรประมาณนี้ก็มันตัดออกมันจะตัดออกแล้วนะก็ผมก็จะแบบว่าจะหาวิธีโหลดให้ท่านผู้ชมได้ เล่นเหมือนกับผมนะครับผมก็ เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับผมเดี๋ยวผมหา หาให้ท่านผู้ชมนะโอเคปะจาก อี พี ที่แล้วนะผมมาให้เราว่าลงไปด้านล่างนี่นะครับผมนี่สีเขียวเนี่ยอักษรสีเขียวนะครับท่านผู้ชมไปลงไปตามผมเลยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับผมก็ไม่ค่อยพูดนะสำหรับ อี พี นี้นะห่างหายกันไปนานมากนะ <laughs> โอเค ให้เราแบบว่า เดินไปด้านซ้ายนะท่านผู้ชม ตรงไป นี่ขี่ไก่โอเคอ้าวโปเกมอนเล่ร่อนนะครับผมท่านผู้ชมก็ไม่ต้องแปลกใจนะ <laughs> เดินไปไหนก็เจอนะครับท่านผู้ชมก็กดออกได้เลย หืมอะไรเนี่ย โอเคนะ ถ้าใครคิดถึงเกมนี้ของผมก็ อย่าลืมฝากกดไลค์คอมเมนต์กันด้วยนะครับถ้าใครคิดถึงโปเกมอนนะครับท่านผู้ชมโอเคหลังจากนี้มาให้เราแบบว่า ลงไปด้านล่างนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ โอเคโปเกมอนเล่ร่อนนี่ละโอเค ก็ผมก็แบบว่าจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะก็ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะก็พูดแต่คำเดิมนะซ้ำไปซ้ำมานะครับท่านผู้ชมโอเคก็พูดไม่เก่งเหมือนคลิปหลายคลิปนะครับผมว่าไม่ได้ทำคลิปมานานนะก็พูดไม่เก่งเหมือนเดิมนะนี่แล้วก็จะลงมาแล้วก็จะเจอภารกิจนะครับท่านผู้ชมนี่ปะเราก็ลงไปตามมันเลยนะนี่เราก็จะมาเจอตาลุงนี่นะ โอเคผมก็ทำไปแบบว่าทำคลิป ยังไงท่านผู้ชมแบบ ทำคลิปสอนไปแล้วล่ะแต่อันนั้นเป็นคลิปแบบ คลิปเดิมนะคลิปเก่านะหนึ่งปีที่แล้วนะก็สอนไม่ดีนะเลยแบบว่ามารีเมคใหม่แล้วก็มาสอนใหม่นะก็มีคนแบบว่าทำลงไปแล้วล่ะชื่อช่องว่า TA DJY นะครับผมเป็นพี่น้องผมนี่แหละ ก็ทำลงแล้วแต่ผมว่ามาจะมาทำทำเหมือนเหมือนกันนั่นแหละท่านผู้ชมโอเคเพื่อไม่ให้คลิปแบบ เพื่อไม่ให้ช่องแบบเงียบอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมโอเค ผมก็จะทำไปเรื่อยนะท่านผู้ชมผมไม่ทิ้งทิ้งช่องนี้ไปไหนหรอกโอเคประมาณนี้นะครับผมนี่ เสร็จแล้วให้เราลงไปด้านล่างนะครับผมนี่ตามผมมาเลยนะท่านผู้ชม นี่นะครับผมเราก็จะมาเจอเมืองที่สี่นะครับท่านผู้ชมโอเคใช่หรือเปล่า เมืองที่โอ้โหหลายเมืองแล้วท่านผู้ชมเมืองที่สี่อะไร น่าจะเมืองที่เจ็ดหนึ่ง หกน่าจะเมืองที่หกนะท่านผู้ชมโอเคไปนี่แล้วก็มาถึงภารกิจนี้เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมนี่ก็จะไม่มีพวกอักษรเลยขึ้นให้เราแบบว่า ให้เรารู้นะนี่บางคนก็แบบว่าพี่ครับทำไงครับภารกิจนี้ก็นี่เราก็จะมาเจอตาลุงนี้ที่มันขายโปเกมอนตัวมานี่นะครับผมยูนิคอร์นเล็กนะ นี่ให้เราซื้อเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ซื้อเลยนะท่านผู้ชมนี่นะครับโอเค นี่ก็จะมีตัวงงนะครับผมเป็นภารกิจนะครับผมก็เข้าไปเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคนะถ้าคลิปนี้แบบว่าไม่ซอตเออทุยถ้าคลิปนี้ว่าไม่ช็อตหรือไม่แล้วก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าโทรศัพท์ผมก็เก่าแล้วนะโอเคคลิปนี้ก็แบบว่า อาจจะไม่ยาวกับพวกคลิปเดิมๆนะก็สิบกว่านาทีก็จบแล้วเพราะว่า อืม ความจำจะเต็มนะ <laughs> ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีเวลาแบบว่าเป็น ล้างเครื่องอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ให้เราไปที่โปเกมอนยิมนะครับผมหรือ center วะ น่าจะโปเกมอนยิมนะ โอเคนี่ ใช่หรือเปล่านะผมไม่ได้เล่นนานนะผมเรียกผิดต้องขออภัยนะ น่าจะเป็นโปเกมอน center นะใช่ไหม โอเคนะ นี่ แล้วก็จะ ได้สู้นะครับท่านผู้ชมโอเคเป็นเป็นด่านเป็นด่านไปนะท่านผู้ชมโอเคหัวใจเหลือห้าแล้ว ลองทำให้ตายท่านผู้ชมได้ดูได้นี่นะครับหกร้อยนะแรงมากนะท่านผู้ชม อันนี้ห้าร้อยก็แรงนะ เออคลิปต่อไปผมน่าจะแบบว่า น่าจะทำคลิปสอน สอนสอนแบบว่า บอกจุดต่างๆของโปเกมอนตำนานที่เขาเอามาขายอะไรประมาณนี้นะที่มันซ่อนอยู่นะท่านผู้ชม ซ่อนอยู่ทุกสถานที่นะแต่ผมก็จะมาทำคลิปสอนอยู่นะคลิปหน้าคลิปหน้า โอเคเพราะว่าผมไม่ได้ทำสอนเดินทางภารกิจมานานแล้วทำดีกว่าโอเค ตอนผมตอนผมสู้ผมก็จะแบบว่าไม่ค่อยพูดนะท่านผู้ชมก็ดูไปแหละดูท่าไม่ตายไปเลยนะ โอเคนะผมก็ไปเรื่อยนะท่านผู้ชม ไปให้เราลงไปล่างนะท่านผู้ชม ลงไป โอเค ก็จะมีตัวงงให้เรานะครับผมท่านผู้ชมเนี่ยก็เดินตามไปเลยนะครับผมเนี่ย โอเค คุยกันนานมากนะครับ ก็คุยกันนานมากนะครับท่านผู้ชมโอเค เกมนี้มันหรือว่าคุยกันนานมากท่านผู้ชม โอเคนะให้เราสู้จริงด้วยโอเค ผมจะแบบว่าเปลี่ยนตัวละครด้วยนะเพราะว่าเล่นตัวเดิมท่านผู้ชมน่าจะดูเบื่อนะโอเค นี่ก็จะเป็นตาเดียวนะครับผมจากเวอร์ชันเก่านะเนี่ย ตัวนี้ก็แปลว่าตำนานเลยทีเดียวนะ โอ้นี่ท่าลอกเลียนนะท่านผู้ชม ไม่เอาคืนนะท่านผู้ชม ตายครั้งเดียวเลย damage แรงมากครับนะครับท่านผู้ชมโอเค ก็ถ้าคลิปนี้แบบว่าถ้าเสียงผมเบาเกินไปก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมแบบว่าพูดแบบติดๆขัดๆอะไรก็ขออภัยจริงๆนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ เที่ยงแล้วนะครับ เที่ยงครึ่งนะท่านผู้ชม โอเคก็อัดมา เที่ยงนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะจะถึงบ่ายแล้ว ไม่รู้คลิปนี้จะถึงยี่สิบนาทีหรือเปล่าว่ากลัวความจำมันเต็มก่อนนะก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยแบบว่าล้างขยะอะไรประมาณนี้นะ นี่ครับผมก็จะมาเจอแก๊งล็อกเก็ตนะท่านผู้ชม หลายคลิปแล้วล่ะ เราก็จะน่าน่าเราก็จะได้ไปโปเกมอน เซ็นเตอร์นะครับใช่หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าผมจะเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่น่าจะไปเนี่ย หาท่านผู้ชมไม่เล่นนานนะ นี่แล้วก็ตรงมานะครับผมท่านผู้ชมเนี่ยก็จะมีตัวงงนะเนี่ยเป็นภารกิจนะท่านผู้ชมก็เข้าไปเลย ไม่เล่นนานก็มีหลงหลงลืมบ้างนะท่านผู้ชม โอเคแล้วก็จะมาเจอกับด็อกเตอร์นะ <laughs> ใช่หรือเปล่า โอเคนะเราก็จะมาเจอกับพวกล็อกเก็ตนะนี่ มีทุกคลิปเลยนะพวกนี้ <laughs> โอเค โอเคนะผมต่อไปเราก็ เราก็แบบว่ามันก็ให้เราแบบว่าลงไปด้านล่างนะท่านผู้ชมโอเค มันพูดอะไรเนี่ยพูดแบบว่าติดติดขัดขัดมากเลยช่วงนี้ โอเคไม่ต้องสนใจนะท่านผู้ชม นี่แล้วก็ลงไปตามมาเลยนะครับ ลงไปลงไปโอเคเนี่ย ลงไปอีกลงไปอีกนะครับท่านผู้ชมโอเค อืม ก็จะมีแบบว่าให้เรา ก็จะมีว่ามีคนให้เราสู้ด้วย แล้วก็จะมี พ่อค้ามาขายโปเกมอนเยอะมากนะครับ หลายสถานที่มากนะครับผมเดี๋ยวผมว่าบอกคลิปแยกด้วยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะสอนคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะมีเวลาว่างถ่ายหรือเปล่านะโอเค นี่เราก็มาถึงภารกิจนี้แล้วท่านผู้ชม นี่ โอเคนะครับก็มาถึงเมืองเมืองนี้แล้วนะครับผมไม่รู้ว่าเมืองที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะโอเค นี่นะครับผม โอเค โอเคนะผมนี่ เราก็จะว่า มันก็จะให้เราแบบว่าไปด้านด้านซ้ายนะครับผมออกจากออกจากตัวเมืองนะครับท่านผู้ชมเพื่อไปทำภารกิจต่อนะโอเคตามผมมานะครับท่านผู้ชมโอเค นี่นะครับผม นี่ มันก็ให้ให้เราแบบว่ามันน่าจะให้เราสู้ต่อนะท่านผู้ชมก็ภารกิจนี่ว่าให้สู้ยาวมากยาวมากนะครับท่านผู้ชม โอเค ก็จะคุยนานกันนิดนึงนะ คุยนานมากนะครับสำหรับเกมนี้นะ โอเคมันก็ให้เรา save นะท่านผู้ชมโอเค นี่แล้วก็ให้เราลงไปนะครับท่านผู้ชมลงไปลงไปตามมาเลยนะ ให้เราขี่ไก่ก็ได้นะท่านผู้ชมนี่เพื่อความเร็วนะแล้วก็ลงไปเลย โอเคนะเนี่ย อุ้ยด้านล่างด้านล่างโอเค เราก็จะมาถึงภารกิจนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ภารกิจนี้เสร็จแล้วก็น่าจะจบคลิปไปแล้วเพราะว่าคลิปน่าจะยาวมากแล้วน่าจะยาวมากแล้วนะท่านผู้ชมโอเค มาผมจะเอาชุดชุดเดียวตายนะท่านผู้ชมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ นี่ เพราะว่าโปเกมอนนี่ผมอัพแบบ รีวิวเต็มร้อยแล้วนะครับผมก็ตันสุดร้อยเจ็ดสิบนะครับผมก็โกงมากนะครับผมสำหรับโปเกมอนผมนะก็เป็นโปเกมอนห้าดาวนะท่านผู้ชม นี่ ใช้ท่าใหม่ด้วยนะซาร์วิน่าหมดแล้วเนี่ย ค่าเหนื่อยหมดแล้ว เหลือแปดสิบเจ็ดเอง โอเคชนะแล้ว ไม่ให้เราสู้กี่รอบผมก็จำไม่ได้นะก็น่าจะหลายรอบอยู่นะ สำหรับภารกิจนี้นะ นี่ ใช่หรือเปล่าวะ แกงล็อกเก็ตนะครับผม โอเคน่าจะจบแค่นี้นะนี่ก็จะมีตัวนี้มาขายนะโปเกมอนตำนานนะ นี่ก็ให้เราขึ้นไปนะครับผมสำหรับภารกิจต่อไปนะให้เราลงมาเดเออจะขึ้นไปทำไมนี่นะครับผมให้เราลงนะครับผมสำหรับภารกิจนี่นะครับผมโอเค ภารกิจต่อไปนะโอเคน่าจะ อี พี หน้านะครับผมโอเค นะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละน่าจะยาวแล้วถ้าใครชอบในคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปนะครับผมถ้าใครอยากดู อี พี ต่อไปน่าจะเป็น อี พี ที่แปดแล้วนะครับผมก็ลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะและเจอกันในคลิปหน้านะครับผมท่านผู้ชมโอเคบ๊ายบายอย่าลืม save ด้วยนะครับผมนี่ใบสีฟ้าเนี่ยนะครับผมโอเคไป บ๊ายบายนะท่านผู้ชมดูเจอกันคลิปหน้าเนาะ